สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับอุซปและก็สายเลือดของเขาที่ว่าอุซปเขานั้นจะมีสายเลือดทั้งสามอย่างอยู่ในร่างกายและเขาเนี่ยก็อาจจะปลุกพลังและความสามารถเกี่ยวกับสายเลือดพวกนั้นในตอนที่เขานั้นอยู่ที่เอลบาฟและมันเนี่ยอาจจะทำให้อุซปเขานั้นปลดล็อกพลังที่แข็งแกร่งจนทำให้เขานั้นกลายเป็นนักรบบนท้องทะเลที่แท้จริงขึ้นมาก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยมันจะมีเบาะแสที่มันอาจจะเป็นคำใบ้ใหม่ที่มันอาจจะไปเชื่อมโยงกับสายเลือดโกโซป เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่กาบันเขานั้นได้มีการเปิดเผยนะว่าเขาเป็นพ่อของโคลอนซึ่งเป็นลูกครึ่งระหว่างมนุษย์และคนยักษ์ และในตอนนั้นกาบันเขานั้นก็ได้มีการพูดถึงลูกครึ่งและลูกผสมมากมายใช่ไหมฮะ โดยที่ในตอนนั้นก็จะเป็นประเด็นที่คนอ่านน่าสนใจมากนะว่ากาบันการที่เขานั้นพูดเกี่ยวกับลูกครึ่งลูกผสมมากมายขนาดนี้เนี่ยเรื่องราวพวกนี้น่าจะเป็นการที่อาจารย์โอดะเขานั้นกำลังปูเรื่องราวและปูทางนะฮะเกี่ยวกับใครบางคนที่อาจจะเป็นลูกครึ่งและลูกผสมที่เขานั้นจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวและปลุกพลังสายเลือดในตอนที่เขานั้นอยู่ที่เอลบาฟอะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ และก็แน่นอนนะว่าที่เอลบาฟมันก็จะมีตัวละครหลายตัวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวสายเลือดพวกนี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าล่าสุดอุซปเขานั้นคือคนที่น่าสนใจนะว่าเขาจะมีสายเลือดถึงสามสายอยู่ในร่างกายอะไรแบบนี้หรือไม่ เพราะถ้าเกิดอุซปมันได้มีการเปิดเผยนะว่าเขานั้นมีสายเลือดคนยักษ์เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจมากแต่ว่าอุซปดูยังไงขนาดตัวของเขามันก็จะเป็นเพียงแค่มนุษย์ธรรมดาอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าล่าสุดอาจารย์โอดาจู่ๆนั้นก็ได้มีเรื่องราวที่ได้มีการถามเขาซึ่งมันคือเรื่องราวเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์นะฮะที่เป็นลูกครึ่งเกี่ยวกับคนแคระและคนยักษ์ ซึ่งก็แน่นอนนะพวกคนแคระเนี่ยนั่นคือเผ่าพันธุ์ทอร์ต้าใช่ไหมฮะ โดยที่อาจารย์โอดาเขานั้นก็ได้มีการเปิดเผยนะว่าเครื่องผสมระหว่างคนแคระและคนยักษ์มันมีอยู่จริงซึ่งมันเนี่ยมีชื่อเผ่าพันธุ์ประมาณว่าดูชนาดา ซึ่งอาจารย์โอดานะบอกนะว่าเผ่าพันธุ์นั้นมันคือเผ่าพันธุ์ที่มันหายากมากแต่ว่าในเรื่องวันพีชนี่ก็จะมีเหมือนกันใช่ไหมฮะ โดยที่เราจะได้เห็นว่าเผ่าพันธุ์คนแคระพวกเขานั้นตัวเล็กแล้วก็มีจมูกแหลม และถ้าเกิดว่าเรามาดูกันให้ดีเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าแม่อุซปเขานั้นมีจมูกที่มันแหลมนะฮะเหมือนกับเผ่าพันธุ์ทอร์ต้าและพวกนี้เป๊ะ ซึ่งนั่นน่าสนใจนะแม่ของอุซปเนี่ยการที่เธอนั้นมีจมูกที่มันแหลมที่ไม่เหมือนมนุษย์ธรรมดาทั่วไปนะฮะนี่มันจะหมายความว่าแม่ของอุซปแท้จริงแล้วเธอน่าอาจจะไม่ใช่มนุษย์แต่ว่าเธอเนี่ยอาจจะเป็นลูกผสมที่มันหายากมากที่อาจารย์โอดาเพิ่งจะได้มีการเปิดเผยออกมาผ่าน เอ บี เอส ล่าสุดก็เป็นได้ โดยที่ก่อนหน้านี้ชาลอตนอร์มันหนึ่งในลูกสาวของบิ๊กมัมเนี่ยเธอนั้นคือลูกครึ่งระหว่างมนุษย์และคนแคระ ซึ่งเราจะได้เห็นว่าเธอเนี่ยมีขนาดตัวที่เท่ากับคนแคระอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าถ้าเกิดแม่อุซปเธอนั้นมีสายเลือดคนแคระจริงเนี่ยเธอนั้นก็ไม่น่าจะมีสายเลือดระหว่างมนุษย์และคนแคระเพราะว่าขนาดตัวของเธอนั้นเท่ากับมนุษย์ปกติ ส่วนทางด้านโคลอนที่เป็นลูกครึ่งระหว่างมนุษย์และคนยักษ์เขานั้นก็จะมีขนาดตัวที่เท่ากับคนยักษ์ปกติใช่ไหมฮะ และนั่นก็เลยน่าสนใจนะเผ่าพันธุ์ล่าสุดที่เป็นการผสมกันระหว่างคนแคระและเผ่าคนยักษ์เนี่ยขนาดตัวนั้นจะเท่ากับมนุษย์ปกติธรรมดาทั่วไปหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นนั่นก็จะน่าสนใจนะว่าแม่อุซปเธอนั้นจะมีสายเลือดคนยักษ์กับสายเลือดคนแคระนั้นไหลเวียนอยู่ในร่างกายอะไรแบบนี้หรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นแบบนั้นนั่นก็จะหมายความว่าอุซปที่พ่อของเขายาโซบนั้นเป็นมนุษย์และก็แม่อุซปที่น่าจะมีสายเลือดคนแคระและเผ่าคนยักษ์เนี่ย นั่นก็จะหมายความว่าในร่างกายอุซปมันมีทั้งสายเลือดของมนุษย์คนยักษ์แล้วก็คนแคระที่อยู่ในร่างกายใช่ไหมฮะ ซึ่งในเรื่องราวที่ผ่านมาอุซปเขานั้นก็มีเรื่องราวในการช่วยเหลือเผ่าทอทัตตาและในตอนนี้อุซปเขานั้นก็มาที่เอลบาฟแล้วก็อยากจะเป็นนักรบบนท้องทะเลอะไรแบบนี้ซึ่งมันคือเรื่องราวที่ทำให้เราได้เห็นอุซปเนี่ยเขานั้นมีจุดเชื่อมโยงทั้งคนแคระและคนยักษ์ใช่ไหมฮะ และนั่นก็เลยทำให้เรื่องราวทั้งหมดที่ว่ามาในอุซปมันจะมีโอกาสหรือไม่ที่เขาจะได้มีการเปิดเผยเรื่องราวและปลุกพลังในภาคเอลบาฟนะฮะเกี่ยวกับสายเลือดของคนแคระและคนยักษ์อะไรแบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดอุซปเขานั้นปลุกพลังสายเลือดขึ้นมาได้ในตอนนั้นนะฮะมันก็อาจจะทำให้อุซปเขานั้นแข็งแกร่งและกลายเป็นนักรบบนท้องทะเล ซึ่งในตอนนี้ก็จะมีประเด็นที่ว่าคอนแลกเนียของโลกิมันไม่มีใครที่สามารถยกมันขึ้นมาได้ใช่ไหมฮะ ซึ่งคอนแลกเนียเนี่ยมันก็น่าจะมีที่มามาจากคอนโยเนีย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในภาคเอลบาฟมันมีเรื่องราวที่อุซปเขานั้นปลุกพลังสายเลือดขึ้นมาแล้วเขาเนี่ยสามารถยกคอนแลกเนียขึ้นมาได้ในตอนนั้นมันก็น่าจะเป็นฉากที่มันตื่นเต้นและก็ว้าวมากนะฮะ และก็ในเนื้อหาในตอนล่าสุดที่แม่ของฮารูดินนั้นได้มีการปรากฏตัวขึ้นมาเธอเนี่ยก็จะมีหน้าตาที่มันคุ้นแปลกๆซึ่งถ้าเกิดว่าเราปิดทรงผมแล้วก็ใส่จมูกยาวเข้าไปให้เธอเนี่ยหน้าตาของเธอนั้นก็จะเหมือนอุซปเป็นอย่างมากใช่ไหมฮะ แต่ว่าก็น่าเสียดายที่อีด้าเนี่ยเธอนั้นมาจากซาบู แต่ว่าอุซปเขานั้นมาจากอีดบูมันก็เลยทำให้พวกเขานั้นไม่ได้มีบ้านเกิดที่เดียวกันนะฮะแต่ว่าก็ไม่แน่นะพวกเขาเนี่ยอาจจะมีจุดเชื่อมโยงอะไรบางอย่างกันแบบนี้ก็เป็นได้ และนี่ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเบาะแสทั้งหมดและจุดเชื่อมโยงที่มันน่าสนใจนะฮะที่ว่าอุซปเขาน่าจะมีสายเลือดสามสายอยู่ในร่างกายและเขาเนี่ยอาจจะปลุกพลังขึ้นมาที่เอลบาฟจนเขานั้นกลายเป็นนักรบบนท้องทะเลขึ้นมาในตอนนั้นก็เป็นได้ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา สำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ